สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้นะครับรายการเส้นทางกีฬานะครับพาท่านผู้ชมเดินทางมาที่จังหวัดภูเก็ตครับและจุดที่ผมยืนอยู่นี้นะครับก็คือบริเวณหาดกะตะครับซึ่งเป็นหาดทรายที่สวยงามแล้วก็มีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วโลกนะครับของจังหวัดภูเก็ตในปีนี้ครับก็นักท่องเที่ยวมากันแน่นครับเพราะว่าเข้าสู่ช่วง high season แล้ว และแน่นอนครับในชุกช่วงเดือนธันวาคมนะครับช่วงต้นเดือนแบบนี้นะครับเป็นประจำทุกปีนะครับรายการเส้นทางกีฬาก็จะต้องพาท่านผู้ชมเดินทางมาที่จังหวัดภูเก็ตครับเพราะว่าในปีนี้ก็เช่นเดิมครับมีการแข่งขันเรือใบรายการใหญ่ครับจัดขึ้นในระหว่างวันที่สามถึงเก้าธันวาคมนะครับเป็นการแข่งขันเรือใบนานาชาติในรายการภูเก็ตคิงคัพรีกัตต้านะครับชิงถ้วยพระราชทานซึ่งในปีนี้นะครับจัดเป็นครั้งที่สามสิบห้าแล้วนะครับในงานแบบนี้ก็จะมีทั้งเรือใบเล็กนะครับตั้งแต่ออปติมิสครับ ไปจนถึงเรือใบใหญ่ที่กลางใบสวยๆกันกลางทะเลเลยครับ วันนี้เราก็มีภาพที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปทรงฝึกซ้อมการแข่งขันเรือใบนานาชาติชิงถ้วยพระราชทานภูเก็ตคิงคัพรีกัตต้าครั้งที่สามสิบห้า เมื่อวันพฤหัสที่เจ็ดธันวาคมที่ผ่านมา ในโอกาสนี้นะครับสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงเข้าร่วมการแข่งขันในทีมเรือใบรุ่น ไอ อาร์ ซี Zero หมายเลขเรือ ที เอช เอ เจ็ดสิบสอง เป็นการส่วนพระองค์ณหาดกะตะตำบลกะรนอำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ตครับ โดยรายการนี้นะครับก็ได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีซึ่งในการแข่งขันครั้งนี้พระองค์ท่านทรงเสด็จพระราชดำเนินเพื่อเข้าร่วมการแข่งขันในรายการนี้ร่วมกับทีมนักกีฬาเรือวายุ จี เอช เอ เจ็ดสิบสอง นะครับซึ่งเป็นเรือรุ่น ไอ อาร์ ซี Zero และนอกจากนั้นสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีจะทรงพระราชทานถ้วยรางวัลให้แก่นักกีฬาเรือใบประเภทต่างๆที่ชนะการแข่งขันรายการนี้ด้วยนับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ของบรรดานักกีฬาและผู้จัดการแข่งขันในปีนี้เลยนะครับ สำหรับการแข่งขันรายการนี้นะครับนอกจากจะเป็นการส่งเสริมและพัฒนาวงการกีฬาเรือใบเมืองไทยแล้ว ยังเป็นการช่วยส่งเสริมเศรษฐกิจการท่องเที่ยวให้กับประเทศไทยในช่วงไฮซีซั่นนี้ด้วยซึ่งประเด็นนี้นะครับทางรัฐบาลได้ให้ความสำคัญเป็นอย่างยิ่งโดยเฉพาะในเรื่องของความปลอดภัยทางทะเลที่เมื่อช่วงก่อนหน้านี้ท่านนายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินนะครับได้ลงพื้นที่จังหวัดภูเก็ตเพื่อเยี่ยมชมแผนเผชิญเหตุในการช่วยเหลือและดูแลความปลอดภัยสร้างความมั่นใจให้แก่นักท่องเที่ยวที่เดินทางมาเยือนประเทศไทยในช่วงนี้นะครับ ช่วงนี้ก็ขอเชิญชมนะครับภาพบรรยากาศการแข่งขันนะครับเรือใบ ชิงถ้วยพระราชทานภูเก็ตรีกาต้าครั้งที่สามสิบห้ากันเลยครับ ครับท่านผู้ชมครับและนี่ก็เป็นเช้าวันที่สองของการแข่งขันเรือใบชิงถ้วยพระราชทานภูเก็ตคิงคัพรีกาต้าครั้งที่สามสิบห้านะครับประจำปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับก็รายการนี้ก็จะมีทั้ง เรือใหญ่นะครับที่ใหญ่มากๆเลยสวยๆเลยนะครับแล้วก็ ไล่ลงมาจนถึงเรือเล็กก็คือออปติมิสนะครับเป็นของเด็กเล็กๆนะครับเดี๋ยววันนี้เราก็จะมีนักกีฬาเยาวชนอีกสองคนนะครับที่เราจะได้พูดคุยสัมภาษณ์กันเดี๋ยวเราไปทำความรู้จักเขาว่าเขาชื่ออะไรแล้วก็แข่งในเรือรุ่นไหนครับตามเลยครับอ่า สวัสดีครับเด็กๆสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับอ่าโอเคมาใกล้ๆหน่อยน้องผู้หญิง ตอนนี้น้องอะไรครับผม
ทันครับ
น้องทานชื่อจริงชื่อ
ทันรัตนะครับ
เป็นเด็กชายหรือเป็นนายครับ
เด็กเป็นนายแล้วครับ
เป็นนายแล้วนะครับตอนนี้อายุ
สิบห้าครับ
สิบห้าแล้วอ่าเพิ่งจะเป็นนายสดๆร้อนๆเลยวันนี้ลงแข่งเรือในรุ่นไหนครับ
อิลกาโฟครับ
อิวก้าโฟอ่าแสดงว่าโตขึ้นมาระดับนึงแล้วเพราะว่าก่อนหน้านี้จะแข่งเอ่อออปติมิสอ่าโอเคมาทางนี้บ้างสวัสดีครับน้องอะไรครับผม
ออปติมิสครับ
คลาเดียนาซาลอฟค่ะ
เขาเป็นเป็นคนประเทศ
เป็นลูกครึ่งค่ะ
เป็นครึ่ง
ลูกครึ่งไทยรัสเซียค่ะ
ไทยกับโอ้โอเคโอเคแล้วก็ปีนี้อายุ
ปีนี้สิบห้าค่ะ
สิบห้าแข่งในเรือประเภทไหนครับ
อิลก้าหกค่ะ
อิวก้าหกโอ้หกเลยเหรอ
ค่ะ
อ่าแสดงว่าเอ่อเล่นอิวก้าสี่มาก่อนแล้ว
เคยแล้วค่ะ
อ่าแข่งขันมาได้กี่วันแล้ว
มาได้ วันที่สามแล้วค่ะ
วันที่สามแล้วทะเลที่นี่เป็นไงบ้าง
มันที่นี่สวยมากเลย
สวยมากแล้วคลื่นคลื่นลมความยากง่ายในการเล่นล่ะ
น้ำใส ลมลมมันชอบเปลี่ยนไปมา มันก็ถือว่ายากนิดนึง แต่ว่าลมลมมันดีเดี๋ยวนี้ก็ชอบตรงนี้เนี่ยแหละค่ะ
อ่า อืมอืมปกตินี่ซ้อมอยู่ที่ไหนครับ
ซ้อมที่วาลูน่าค่ะที่พัทยาค่ะ
ที่พัทยาโอเคที่นี่กับที่พัทยาต่างกันมากไหม
ต่างกันอยู่ค่ะ ต่างกันตรงที่ลมมันชอบเปลี่ยนไปมาค่ะ
อืม อืมอืมแล้วปรับตัวอยู่นานไหมครับ
ค่ะ ก็ วันแรกก็พอปรับตัวได้แล้ว
โอเค
<laughs>
อ่าน้องทานบ้าง
ครับ
ทะเลที่นี่กับที่พัทยาที่เราซ้อมอยู่เป็นประจำเนี่ย
ครับ
มันยากง่ายต่างกันขนาดไหน
ต่างกันมากเลยครับ
ต่างกันมากเลยเหรอที่นี่มันยากตรงไหน
ครับ เพราะที่นี่ลมมันไม่ค่อย consistent ครับมันจะเป็นแบบลมมาจากหลายทิศครับมันมาได้ทั้งขวากับซ้ายครับที่นี่
อ่า อ่า คือมันเดาทางไม่ถูกเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
โอเคก็นี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งความท้าทายนะครับของนักกีฬาเยาวชนไทยนะครับที่จะต้องเจอกับสภาพคลื่นและลมที่แตกต่างจากสนามที่เขาซ้อมอยู่เป็นประจำนะครับยังไงก็ต้องขอเป็นกำลังใจให้น้องๆสองคนด้วยทำให้เต็มที่สวัสดีครับ โอเคสู้ๆไปเตรียมเรือต่อเลย ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้นะครับก็อยู่อีกหนึ่งกับกับอีกหนึ่งนักกีฬาทีมชาติไทยนะครับที่มาครั้งนี้มาลงแข่งในประเภทอิวก้าโฟนะครับแล้วก็นี่คือน้องภูมิน้องภูมิสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ภูมิแนะนำตัวหน่อย
สวัสดีครับผมนายธนภัทรสิริเจริญครับ ชื่อเล่นชื่อภูมิ ตอนนี้เล่นเรือใบประเภทยูกาโฟครับ
ตอนนี้อายุ
สิบเจ็ด ปีครับ
อยู่โรงเรียน
เอ่อสิงห์สมุทรครับ
สิงห์สมุทรแล้วก็มาเล่นรายการนี้เป็นปีที่เท่าไหร่ละ
เอ่อครั้งนี้เป็นครั้งที่สามครับของรายการนี้
ครั้งที่สามนะโอเคแล้วก็จุดเด่นของรายการภูเก็ตคิงคัพที่เราได้มาสัมผัสทุกปีเนี่ยคืออะไร
เอ่อ เป็นแบบสภาพอากาศครับ แล้วก็สภาพลมคือปีที่มาภูเก็ตทุกครั้งเนี่ยจะมีแบบเป็นลมหนาว แล้วก็เป็นลมที่แรงทุกครั้งเลยครับ
อืมน้องภูมินี่ก็จะเป็นนักกีฬาทีมชาติที่มีประสบการณ์นะครับในการเดินทางไปแข่งมาแล้วหลายประเทศทะเลประเทศไหนที่เราเคยไปแข่งมาแล้วแบบมันท้าทายมันยากที่สุด
ก็เอ่อผมว่าน่าจะเป็น เอ่ออิตาลีครับ เพราะว่าไปแล้วมันเหมือนแบบว่ามันไม่ใช่ทะเลแต่ว่ามันเป็นทะเลสาบ แล้วมันมีแบบเอ่อความเหมือนแบบว่า
มันไม่ใช่
เป็นลมมันเป็นสภาพภูมิประเทศที่มันเป็นเขาใช่ไหมครับแล้วเป็นลมตกเขา มันต้องเล่นลมแต่ละลูกอะครับเหมือนแบบว่ามันจะมี
อืม
pressure มาเข้ามาแบบไม่เหมือนกันอย่างเงี้ยครับ
อ่าเห็นน้องภูมิบอกว่าเป็นทะเลที่ไม่เหมือนทะเลนึกว่าเอาน้ำขึ้นชิมแล้วไม่ไม่เค็มอย่างนี้ไม่ใช่เค็มไหม
<laughs> ไม่เค็มครับเป็นทะเลสาบ
เค็มเหมือนกันใช่ไหมโอเคก็เดี๋ยวฝากแฟนๆคนที่ชื่นชอบเรือใบติดตามเชียร์ให้กำลังใจนักกีฬาไทยเราด้วย
เอ่อก็ฝากทุกคนนะครับเอ่อมาช่วยร่วมร่วมใจกันเชียร์กีฬาเรือใบนะครับขอบคุณครับ
โอเคครับผมก็น้องภูมิก็เป็นอีกหนึ่งนักกีฬาไทยนะครับที่ถือว่าเป็นกำลังสำคัญของทีมชาติไทยนะครับยังมีเส้นทางอีกยาวไกลตอนนี้ก็ต้องขอกำลังใจจากแฟนๆกีฬาชาวไทยด้วยช่วยกันเชียร์เด็กไทยครับโดยเฉพาะนักกีฬาเรือใบนั้น ช่วยกันให้กำลังใจช่วยกันสนับสนุนพวกเขาครับเพื่อที่จะได้สร้างผลงานให้ดีในระดับนานาชาติต่อไปขอบคุณน้องภูมิครับ
ขอบคุณครับ
ครับท่านผู้ชมครับและตอนนี้นะครับก็อยู่กับอีกหนึ่งนักกีฬานะครับที่ถือว่ารายการนี้เขาทำผลงานได้ดีเลยสวัสดีครับน้องบุ๊คครับ
ครับสวัสดีครับ
อ่าแนะนำตัวเลยครับ
ครับผมชื่อนักเรียนนายเรือวรวงศ์ลาดรัตนารักษ์ครับชื่อเล่นชื่อบุ๊คครับ
ตอนนี้เรียนโรงเรียนนายเรืออยู่ปีชั้นปีที่
ครับ อยู่ชั้นปีที่สองครับ
อ่าโอเคเป็นคนจังหวัดอะไรครับ
เป็นคนชลบุรีครับสัตหีบครับ
ชลบุรีอ่าเป็นเด็กสัตหีบก็แสดงว่าคลุกคลีกับกีฬาเรือใบมาตั้งแต่เล็กๆเลย
ครับเล่นตั้งแต่สิบขวบครับ
สิบขวบเลยนะครับครอบครัวก็คือเป็นนักกีฬาเรือใบป่ะคุณพ่อ
ครับ ไม่ใช่เลยครับ
แต่เราเราเล่นเพราะอะไร
เล่น เออมีอามาเชิญเล่นนะมาชวนเล่น
อ๋ออามาชวนเล่นแล้วพอเราได้เล่นเนี่ยสิ่งที่เราสัมผัสได้จากกีฬาเรือใบความสนุกของมันเสน่ห์ของมันคือ
ก็คิดว่าเล่นแล้วมันสนุกดีก็ได้ร่างกายได้เพื่อนด้วยครับ
อ่าโอเคตอนที่เล่นครั้งแรกเนี่ยรู้สึกตื่นเต้นไหมกลัวไหมลงมาอยู่ในทะเล
ก็ไม่กลัวเพราะว่าเคยว่ายน้ำมาก่อนก็เลยไม่กลัวน้ำ
อ๋อเป็นนักกีฬาว่ายน้ำอยู่แล้วใช่ไหมครับโอเคความยากง่ายความท้าทายของกีฬาเรือใบเนี่ยคืออะไร
ครับ คิดว่าเป็นเรื่องลมครับ
อืม
เพราะถ้าลมแรงมันก็จะเล่นยากมันต้องสู้กับลมให้ได้ครับ
อืมโดยส่วนใหญ่เนี่ยน้องบุ๊กซ้อมอยู่ที่สัตหีบ
ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะแล้วก็พอมาอยู่ที่ภูเก็ตเนี่ยความแตกต่างทะเลที่หน้าศูนย์สมุทรกีฬาสัตหีบกับที่เนี่ยมันมีความยากง่ายแตกต่างกันยังไง
ก็ผมคิดว่าที่นี่คือลมมันจะแรงกว่าที่สัตหีบเพราะสัตหีบเป็นแค่ในอ่าวลมมันก็ไม่แรงมากแต่มาที่นี่มีทั้งคลื่นทั้งลมด้วย
อ่า อืม
ก็หนักกว่าเยอะ
โอเคตอนนี้แข่งเรือในเรือประเภท
เอ่อ Laser Radial ครับหรือ
เรืออีก้า
ลิก้าหกครับ
อีก้าหกนะโอเคก็ถือว่าเป็นรุ่นกลางๆแล้วขยับขึ้นมาเริ่มเริ่มจะใหญ่ขึ้นแล้วเป้าหมายในการเป็นนักกีฬาของเราคือ
ครับ ก็ถ้ามาก่อนก็คิดว่าอยากเล่นให้ได้เหมือนรุ่นพี่ครับพี่นายครับนพเก้าภูมิพัฒน์ครับ
อ่า อ่า
อยากได้แชมป์โลกอะไรเหมือนพี่ครับ
อ่า อืม
แต่ก็ได้มาแค่ประเภททีมเดี่ยวได้ที่สอง
อืมตอนนี้เนี่ยคนไทยอาจจะยังรู้จักกีฬาเรือใบน้อยอาจจะยังดูไม่เข้าใจอาจจะยังไม่เป็นที่นิยมเท่าที่ควรมีอะไรอยากเชิญชวนแฟนๆชาวไทยให้มาติดตามสนใจกีฬาเรือใบไหมครับ
ก็อยากให้ลองมาเล่นดูครับอยากให้เรามาท้าทายในการบังคับเรือเป็นการฝึกการเป็นนายเรือครับ
อืมอยากอยากเรียนไปเรียนที่เสียสัตหีบได้ใช่ไหม
ก็ไปเรียนที่ศูนย์สมุทรกีฬาได้ครับเพราะมีเปิดหลายที่ครับมีทั้งศูนย์สมุทรกีฬาทั้งกกลแล้วก็สอรฟก็มีให้ฝึกเรียนครับไม่ก็ที่พัทยาที่วารุณาก็มีครับ
อ่า โอเคก็แนะนำนี่นักเรียนในเรือพูดเองนะใครสนใจใครอยากจะเรียนเนี่ยมีโอกาสมีที่สถานที่มากมายให้ทดลองมีเรือมีวิทยากรคอยแนะนำฝึกสอนให้นะครับก็ขออวยพรให้น้องบุ๊คครับขอให้โชคดีในการแข่งขันครั้งนี้ขอบคุณครับ
สรุปผลการแข่งขันเรือใบเล็ก International Dinghy Class ในการแข่งขันเรือใบนานาชาติภูเก็ตคิงคัพรีกาต้าครั้งที่ สามสิบห้า หลังแข่งขันจบ สาม วันนะครับ ตั้งแต่เมื่อวันที่ สามถึงห้า ธันวาคมที่ผ่านมา รวมทั้งหมด สิบ เที่ยว ผลปรากฏว่าเด็กไทยทำผลงานได้ยอดเยี่ยมตามคาด สามารถคว้าแชมป์ได้ถึง สาม รุ่น ทั้งรุ่น Optimist รุ่น ไอ แอล ซี เอ สี่ และรุ่น Monohull Dinghy Handicap นะครับนอกจากนี้ top สามของทั้งสามรุ่นก็ยังเป็นนักกีฬาเยาวชนไทยทั้งหมด สร้างความมั่นใจให้กับคลื่นลูกใหม่เรือใบไทยว่าจะต้องมีอนาคตที่สดใสบนเวทีโลกอย่างแน่นอนนะครับ ผลการแข่งขันคะแนนรวม International Dinghy Class King Cup Regatta ครั้งที่ สามสิบห้า รุ่น Optimist รวมได้แก่ น้องสแตมนะครับพัชรพันธ์องคลอย แล้วก็รุ่น Optimist หญิงก็ยังคงเป็นสแตมครับยังยอดเยี่ยมเหมือนเดิมนะครับพัชรพันธ์องคลอยก็คว้าเป็นสองรางวัลเลยนะครับ ส่วนในรุ่น Optimist ชายครับก็เป็นน้องคริสพามณีจากไทยนะครับ ในรุ่น อิลกาโฟหรือว่า ไอ แอล ซี เอ สี่ นะครับก็เป็นนันวัฒรสุบอัมพลวิทย์จากไทยครับ ส่วนในรุ่น Open Skiff ก็เป็นอานันดิซานดาวาก้าจากประเทศอินเดีย ส่วนในรุ่น Monohull Dinghy Handicap นะครับก็เป็นน้องคราวเดียนาซารอฟสาวลูกครึ่งไทยรัสเซียครับ นี่ก็เป็นผลการแข่งขันเรือใบเล็ก ในการแข่งขันเรือใบคิงคัพรีกาต้าครั้งที่ สามสิบห้า นี้ครับ
ครับครับตอนนี้นะครับผมก็อยู่กับน้องสแตมนะครับพัชราพันธ์องคลอยนะครับซึ่งเป็น ซึ่งเมื่อเดือนที่แล้วเนี่ยเพิ่งจะคว้าแชมป์เอเชียแอนด์โอเชียเนียที่ประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์มาด้วยใช่ไหมครับแล้วก็ ตอกย้ำความเก่งและก็ฝีมือของเธออีกครั้งนะครับในอีกไม่กี่วันต่อมาก็สามารถมาคว้าแชมป์นะครับออปติมิสนะครับในรายการภูเก็ตคิงคัพนะครับได้ถ้วยพระราชทานของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวไปครองนะครับก็ถือว่าเป็นกำลังใจเป็นอีกหนึ่งเอ่อ เรื่องราวที่น่ายินดีนะครับกับเด็กไทยนะครับที่สามารถที่จะ คว้าแชมป์ได้อายุเท่าไหร่
สิบห้า ปีค่ะ
อ่าโอเคเดี๋ยวไปฟังคำสัมภาษณ์ของน้องสแตมกัน
ก็ดีใจมากเลยค่ะ ที่ได้แชมป์ภูเก็ตคิงคัพครั้งนี้ แล้วก็ตอนแข่งก็ตื่นเต้นมากว่าจะได้ไหมเพราะว่าลมเปลี่ยนเยอะมากเลย ก็บางรอบก็ดีแต่ว่าบางรอบก็มีรอบที่ไม่ดีบ้าง แต่ก็สามารถตัดออกได้ค่ะ แต่รวมๆก็ดีอยู่ภูเก็ตคิงคัพครั้งแรกค่ะ ครั้งแรกที่ได้แชมป์ภูเก็ตคิงคัพปีนี้เป็นปีสุดท้ายที่เล่นออ p ติมิสเอ่อปีหน้าหนูจะไปเล่น ยี่สิบเก้า ค่ะ เป็นเรือคู่ เพราะว่าเออ แบบเล่น ไอ แอล ซี เอ สี่ ต้องใช้แบบตัวที่แบบสูงถึงจะเล่นแบบดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าหนูก็เลยไปเล่นเรือคู่แทน ก็ขอขอบคุณสมาคมกีฬาเรือใบ ขอบคุณโค้ช ขอบคุณผู้ปกครองทุกคนที่ support ค่ะ
ดีใจมาก ๆ เลยค่ะที่ได้แชมป์ปีนี้ค่ะ คือ คือไม่รู้จะพูดว่ารู้สึกยังไงเลย มันตื่นเต้นมากดีใจจริง ๆ ค่ะ อยากขอบคุณทุกคนที่จัดงานนี้ให้เกิดขึ้นมาได้ค่ะ แล้วก็ขอบคุณพ่อแม่โค้ชแล้วก็เพื่อนๆทุกคนด้วยค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายทันรัตนานะครับ ผมได้ที่สองของการแข่งขันภูเก็ตคิงคัพครับเอ่ม ผมรู้สึกดีใจมากครับที่ได้ที่สองรองแชมป์ของเอ่มคลาสนี้ครับ ผมขอขอบคุณ สมเอ่มสโมสรราชวรุณครับ แล้วก็ขอขอบคุณพ่อกับแม่แล้วก็โค้ชครับ ที่พาผมมาแข่งที่นี่ครับ ขอขอบคุณโรงเรียนด้วยครับ
สวัสดีครับ ผมนายนวธรสุภาพลวิทย์ชื่อเล่นชื่อแอร์บัสนะครับ เป็นผู้เข้าแข่งขันรายการอิลกาโฟเป็นคนที่ได้แชมป์ในการแข่งขันภูเก็ตคิงครับ ต้องก็ ก่อนการแข่งขันก็ หวังว่าจะได้แชมป์เหมือนกัน ก็รู้สึกดีใจ แล้วก็ขอบคุณสโมสรเรือใบราชวรุณและ สมาคมกีฬาแห่งเรือใบแห่งประเทศไทย แล้วก็พ่อแม่พี่น้องทุกคนที่เขาช่วยกันในการเตรียมจัดแข่งขันด้วยครับ ครับครับ
สวัสดีครับผมนักเรียนนายเรือวรวงศ์ราชรัตนารักษ์ครับชื่อเล่นชื่อบุ๊คครับก็วันนี้ก็รู้สึกดีใจภูมิใจครับที่ได้ที่สองครับถึงจะนำมา ส่งสองวันแต่ก็แพ้วันสุดท้ายครับก็ขอขอบคุณทางโรงเรียนนายเรือที่ส่งผมมาแข่งครับแล้วก็ขอบคุณทางสมาคมที่ให้ยืมเรือแล้วก็ทางสอรฟครับที่ให้อุปกรณ์ต่างๆแล้วก็คอยดูแลพวกผมด้วยครับ
นี่ก็เป็นภาพบรรยากาศทั้งหมดนะครับของการแข่งขัน เรือใบนานาชาติชิงถ้วยพระราชทานในรายการ King Cup Regatta ครั้งที่ สามสิบห้า ที่จังหวัดภูเก็ตนะครับ ในช่วงต่อไปของรายการครับผมจะพาท่านผู้ชมไปรู้จักกับ อดีตนักกีฬาเรือใบสาวทีมชาติไทย ที่เธอเคยไปโอลิมปิกมาแล้วถึงสองครั้งด้วยกันแต่ในปัจจุบันครับเธอผันตัวเอง มาเป็นผู้ฝึกสอนกีฬาเรือใบเต็มตัวแล้วนะครับโดยลูกศิษย์ของเธอนั้นก็เป็นนักกีฬาจากหลายๆชาติทั่วโลกครับ ต่างมาฝึกซ้อมฝีมือกับเธอครับนั่นก็คือน้องแบมกมลวรรณจันยิ้มไปติดตามชมกันเลยครับ
หนูรู้ว่าพวกพี่ๆอ่ะ
มาเยอะมาก
ชอบเล่นมือถือก่อนนอน
งานเสร็จหรือยังครับ
งานเยอะ แต่ขอแค่คืนเดียว นอนให้เพียงพอ แล้วไปบริจาคเลือด แค่นอน เราก็ช่วยชีวิตคนได้ ขอบคุณค่ะ
แฟนกีฬาตบลูกยางต้องไม่พลาด กับศึกวอลเลย์บอลอาชีพของไทย NBT ทู เอช ดี ขอเชิญติดตามรับชม การแข่งขันกีฬาวอลเลย์บอลอาชีพจากสโมสรชั้นนำของประเทศ ในรายการ เอสโคล่าวอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีกประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไปจนถึงรอบชิงชนะเลิศ สนุก ตื่นเต้น เร้าใจไปด้วยกันในวันเสาร์และอาทิตย์ทาง NBT ทู เอช ดี
ครับท่านผู้ชมครับวันนี้นะครับมาอยู่ที่ศูนย์สมุดกีฬานะครับอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีนะครับก็ถือว่าเป็นโชคดีครับที่ได้เจอ นักกีฬาเรือใบสาวชื่อดังของเมืองไทยครับน้องแบมกมลวรรณจันยิ้มน้องแบมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ่านี่คือนักกีฬาสาวนะครับที่ไปโอลิมปิกมาแล้วถึง
สองครั้งค่ะ
สองครั้งนะครับครั้งล่าสุดก็คือที่โตเกียวนะครับแล้วก็ตอนนี้ตอนนี้ทำอะไรอยู่เออ
โตเกียวค่ะ ตอนนี้ก็เป็นโค้ชแล้วค่ะ
เป็นโค้ชแล้ว
ค่ะ
ยังเลิกเลิกเล่นทีมชาติเด็ดขาดเลยไหมหรือว่า
เลิกเล่นทีมชาติแล้วค่ะตอนนี้
ไม่เปลี่ยนใจแล้วนะ
ค่ะมี passion ในการเป็นโค้ชมากๆค่ะ
มีโค้ช มีมีคนไปง้อไปขอกลับมาเล่นทีมชาติก็ไม่เปลี่ยนใจแล้ว
ค่ะ
<laughs> การ การเป็นโค้ชกับการเป็นนักกีฬาต่างกันยังไง
ต่างกันมากตรงที่ตอนเราเป็นนักกีฬาค่ะเราอยู่ในเรือเราสามารถจับ feeling เรือได้แล้วพอเราอยู่ข้างนอกแล้วเราไม่มี
อืม
feeling กับเรือเราต้อง ดูมุมอื่นแทนนะคะแล้วเราก็ต้องดูภาพกว้างมากๆเพื่อให้ข้อมูลนักกีฬาให้เยอะที่สุดค่ะ
อืมอืม อืมอืมนี่เป็นเอ่อเป็นนักกีฬารุ่นพี่ที่เป็นไอดอลของน้องๆนักเรือใบหลายๆคนนะครับด้วยเอ่อความสามารถนะครับแล้วก็ทัศนคติในการเล่นกีฬาถือว่าเป็นแบบอย่างที่ดีได้เลยนะครับลูกศิษย์ส่วนใหญ่เป็นคนประเทศอะไร
มีไต้หวันสิงคโปร์ค่ะ
อืมอืม
หลักๆแล้วก็มีฮ่องกงด้วยค่ะ
เขามาฝากตัวเป็นลูกศิษย์กับเราเพราะอะไร
เออแบมก็ไม่แน่ใจค่ะแต่เขาน่าจะชอบเทคนิคการเล่นตามลมของแบมค่ะ
อืมความสามารถ
ค่ะ
ความสวยด้วยไหม
อาจจะ
โอเคแล้วนี่เพิ่งกลับมาจากต่างประเทศ
<laughs> ใช่ค่ะ
ไปสอนที่
ไปสอนที่ไต้หวันมาค่ะ
ไปสอนที่ไต้หวันมา ตอนสมัยที่เป็นนักกีฬาเนี่ยเดี๋ยวถามความเท้าความก่อนว่าน้องๆรุ่นใหม่อาจจะนึกไม่ออกตอนที่เป็นนักกีฬาเนี่ยเริ่มเล่น เอ้ยเล่นเล่นเรือใบประเภทไหนตอนครั้งล่าสุด
แบมเล่น Laser Radial นะคะตอนนี้เปลี่ยนชื่อเป็นอิลเก้าหกแล้วค่ะ
เลเซอร์เรเดียนเปลี่ยนชื่อเป็นอิลูก้าหกนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้ปัจจุบันอายุ
ยี่สิบเจ็ดปีค่ะ
ยี่สิบเจ็ดปีอายุก็ยังไม่มากนะแต่ว่ารู้สึกว่าอยากเป็นโค้ชแล้ว
ค่ะ
อยากอยากด่าคนแล้วอยากด่าลูกศิษย์ใช่ไหม <laughs> อยากสอนคนแล้วครับ
อ่า
อ่าเริ่มเล่นเรือใบครั้งแรกตอนอายุ
แปดขวบค่ะ
แปดขวบอยู่ที่โรงเรียน
ตอนแปดขวบเรียนอยู่สัตหีบค่ะ
สัตหีบแล้วก็มัธยมก็เป็นสิงห์สมุทร
ค่ะ
ซึ่งเป็นโรงเรียนที่ผลิตนักเรือใบมากที่สุดในประเทศไทยแล้ว
ค่ะ
โรงเรียนสิงห์สมุทรอำเภอสัตหีบนะครับ เล่นกีฬาเรือใบครั้งแรกเนี่ยทำไมเราถึงเลือกเล่นกีฬาเรือใบ
เพราะว่าครอบครัวของแบมค่ะแทบจะเป็นวัฒนธรรมไปแล้วที่พอทุกคนอายุถึงก็จะมาเรียนเรือใบค่ะเพราะว่าเล่นเรือใบกันมาตั้งแต่รุ่นคุณพ่อเลยค่ะ
อืม อืม อ่าเป็นสานต่อเป็น generation เลยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ถ้าอนาคตมีทายาทจะให้เล่นไหม
อย่างน้อยต้องมาลองเล่นนะคะถ้าชอบไม่ชอบก็ว่ากันอีกที
อืม ครั้งแรกที่ที่เอ่อคุณพ่อคุณแม่พาไปเล่นเนี่ยเรารู้สึกชอบหรือว่ารู้สึกมันกีฬานี้มันพิเศษยังไง
วันแรกแบมก็ขอคุณพ่อลาออกเลยค่ะ
เอาเหรอแบบไม่ชอบเลยใช่ไหม
รู้สึกว่ามันยากเพราะว่ามันต้องทำหลายอย่างในเวลาเดียวกันนะคะแล้วเราสับสนตอนนั้นแปดขวบ
อืมอืม อืม
คือเลี้ยวเรือครั้งแรกเรือก็ล่มเลยค่ะ
อ๋อจมน้ำตกน้ำเลย
ค่ะ ค่ะ
แล้วตอนนั้นก็เคยรู้สึกแบบรู้สึกแย่แล้ว
รู้สึกว่ามันยากนะค่ะ
ตอนนั้นยากแต่ว่านักนักกีฬาคนหนึ่งเนี่ยเวลาได้ลองเล่นหรือว่าลองทำอะไรแล้วหรือว่าเด็กคนหนึ่งเนี่ยพอมันมีประสบการณ์ที่ไม่ดีในครั้งแรกเนี่ยมันก็ยากแล้วที่จะทำสิ่งนั้นให้ดีแล้วทำไมจากเด็กที่ เรือล่มในวันนั้นจนกลายมาเป็นนักกีฬาทีมชาติไปโอลิมปิกได้ในวันนี้เออ
แบมคิดว่ามันน่าจะอยู่ในคือครอบครัวเล่นกันมาพี่ๆลูกพี่ลูกน้องก็เล่นนะคะ
อืม
คือเราแค่ไม่ชอบแต่เราไม่ได้เกลียดมัน
อืมอืมอืม
แล้วพอเรามาซ้อมแล้วก็ได้เจอเพื่อนก็สนุกค่ะ
อืม
จนวันหนึ่งเริ่มมีแรงบันดาลใจก็เลยเปลี่ยนเป้าหมายจากการที่มาซ้อมไปวันกลายเป็นอยากติดทีมชาติเนี่ยค่ะ
อ่าไปไปแข่งรายการไหนแล้วประสบความสำเร็จถึงทำให้ชีวิตเกิดความคิดเปลี่ยน จำได้ไหมย้อนกลับไปในอดีตหน่อย
อืม เปลี่ยนเป็นแบบว่า
คือเหมือนว่าพอพอเริ่มเริ่มแข่งแล้วแบบ
ค่ะ
ได้รางวัลติดอันดับแล้วเริ่มแบบรู้สึกว่าเอ้ยมีกำลังใจเราก็ทำได้ดีนะอะไรเงี้ยรายการไหนจำได้ไหม
อ๋อ จำได้ค่ะเป็นครั้งแรกเลยที่ได้ไปชิงแชมป์เยาวชนโลกตอนอายุสิบสี่
อืม ก็
ซึ่งถือว่า
ตอนนั้นติดทีมชาติ
ค่ะถือว่าเด็กมากเพราะว่าแบมย้ายไปเล่นเรเดียนแล้ว
อืมอืม
ปกติคนเล่นเรเดียนเขาจะอย่างน้อยสิบหกขึ้นไปสิบแปดเนี้ยค่ะ
อืมอืม
แล้วพอแบมไปแข่งโดยที่ไม่ได้คาดหวังอะไรเลยปีนั้นเป็นปีสองพันสิบแบมได้ที่สี่แต้มเท่าก็คือแพ้โพแพ้ที่จะขึ้นโพเดียมอะค่ะแต้มเท่าหลังจากนั้นก็เลยคิดว่าเอ้ยเราเราก็ทำได้อะก็เลย
อืมอืม อืม อืม อืมอืมอืม
มองเป้าหมายที่ใหญ่ขึ้นค่ะ
อืมอืมอืมนักกีฬาเรือใบเนี่ยพัฒนาการ step ในการเริ่มเล่นจะเริ่มจากเรือในประเภทเอ่อ Optimist อ่า
Optimist ค่ะ
Optimist แล้วก็มาเป็น
เลเซอร์ สี่จุดเจ็ด ค่ะหรือบางคนอาจจะเล่นเรือคู่เป็น
ก็คือเจ็ดแล้ว
สี่สองศูนย์เนี่ยค่ะ
อืมแล้วก็ใหญ่ที่สุดก็มาเป็นอะไรนะ นี่คือสินี่คือใหญ่ที่สุดแล้วใช่ไหม
มีมีใหญ่ไปกว่านี้ได้ค่ะแต่ว่าอันเนี้ยจะเป็นเรียกว่า
อ่า
dinghy อะค่ะเป็นเรือ
อืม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 
ประมาณนี้ค่ะ
อืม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  คุณสมบัติของนักกีฬา เรือใบคือแบบบุคลิกเฉพาะตัวของคนที่เล่นเรือใบเนี่ยเป็นยังไงเออ
ค่ะ แม่พี่ว่า นักกีฬาเลยต้องมีความอดทนค่ะแต่ว่าถ้าคนที่ชอบเล่นเรือใบหมายคิดว่าต้องเป็นคนที่ชอบกิจกรรม
อืม
outdoor ค่ะ แล้วก็เป็นคนลุยๆ
อืม
เพราะเราต้องเจอแดดเจอคลื่นเจอลม
อืม
เพราะว่าสภาพทะเลค่ะ มันไม่ได้แบบนิ่งชิลๆตลอด บางวันเราเจอพายุอะไรเงี้ยค่ะ
อืม อืมอืม ในฐานะนักกีฬาที่เดินทางไปแข่งมาแล้วทั่วโลกเนี่ย ทะเลที่ไหนที่ว่ายากแล้วก็ท้าทายที่สุดในความคิดของเรา ประเทศอะไรจำได้ไหม
อืม
ค่อยๆนึกก็ได้ไม่เป็นไร
ที่แบมเจอหนักที่สุดอะค่ะคือที่
เออ
บราซิลริโอค่ะ
มันเป็นยังไง
แต่ที่มันหนักด้วยเพราะว่าวันนั้นเรายังไม่มีประสบการณ์ในการเล่นคลื่นใหญ่ลมแรงค่ะ
อืม
คือแบมไปแข่งโอลิมปิกแล้วแบมก็ต้องเจอคลื่นที่สูงเท่าครึ่งครึ่งใบเรือ
อืม
โดยที่ไม่เคยเจอมาก่อนในชีวิต
แล้วตอนนั้นคิดยังไงแบบตกใจไหมหรือว่า
และลมก็แรงมาก ก็ตกใจค่ะ เพราะมันแรงมากจนถึงที่เราจอดเรือในทะเลเฉยไม่ได้ค่ะ เพราะแบมจำได้ว่าจอดเรือแล้วเรือมันโคลงเคงแล้วเรากระเด็นลงไปเรือล่มบนใบค่ะ
อืม โอ
ตัวตก้ลงไปบนใบ
อ่า
เราก็เลยรู้สึกว่าตอนนั้นน่ากลัวที่สุดในชีวิตแบบ
อืมอืม
สวดมนต์เลยค่ะ แต่เราก็ยอมแพ้ไม่ได้เพราะเรามาโอลิมปิกแล้ว
อืมอืม
เราจะไม่
อืม
retire ออกเราจะต่อให้แพ้เราก็จะเล่นจนจบรอบค่ะ
อืม อืมอืมอืม
แต่พอหลังจากนั้นมาเราก็เจอสถานการณ์ที่มันยากกว่านั้นไปอีก แต่ด้วยความที่แบบมีประสบการณ์แล้วเราก็
อืม อืม
ควบคุมได้ค่ะ
อืม ความประทับใจความ ภูมิใจสูงสุดของความเป็นนักกีฬาเนี่ยอยู่ที่ รายการไหนเออ
อืมเป็นชิงแชมป์โลกปี สองพันสิบเก้า ค่ะ ที่แบมได้ผ่านเข้า Gold Fleet เป็นเรือกลุ่มหน้าแล้ว
อืม
เป็นรายการที่แบมคว้าตั๋วโอลิมปิกรอบโตเกียวด้วยค่ะแล้วก็รอบสุดท้ายของการแข่งชิงแชมป์โลกแบมได้ที่หนึ่งของโลกด้วยค่ะ
อืม อืม
ก็ภูมิใจมากค่ะ
อืมอืมอืมนะครับนี่ก็สมราคานะครับนักกีฬาทีมชาติไทยนะครับที่เป็นไอดอลนะครับเพราะว่าเมื่อเมื่อไม่กี่เดือนที่ผ่านมาเนี่ยผมผมเดินมาเจอน้องแบมครั้งล่าสุดเนี่ยตอนนั้นเธอเพิ่งขึ้นจากทะเลครับเลยแต่คุยกับทีมงานว่าแหมสวยขนาดนี้จะไปถ่ายออกอากาศในสภาพเปียกน้ำไม่ได้วันนี้ตัวแห้งๆสวยๆแบบนี้ก็เลยชวนมาสัมภาษณ์อีกครั้งหนึ่งก็ถือว่านี่ก็เป็นอีกหนึ่งแบบอย่างที่ดีนะครับของเด็กไทยเยาวชนไทยนะครับเป็นแรงบันดาลใจที่น้องๆหลายคนเนี่ยสามารถเอาเป็นแบบอย่างได้นะครับสุดท้ายมีอะไรอยากจะฝากไปถึงแฟนๆที่เคยติดตามเชียร์ให้กำลังใจเราไหม
แบมก็อยากจะขอบคุณทุกๆคนที่เป็นกำลังใจและส่งแรงเชียร์ให้แบมมาโดยตลอดค่ะ และแบมก็อยากจะขอให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้นักกีฬาเรือใบทีมชาติไทยด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
และสำหรับส่วนตัวน้องแบมนะครับใครที่อยากจะติดตามผลงานนะครับว่าตอนนี้ไปเป็นโค้ชแล้วผลงานเป็นยังไงลูกศิษย์ลูกหาเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวขึ้น Facebook ไอ จี ไว้ที่หน้าจอนะครับไปกดติดตามกดให้กำลังใจรวมไปถึงถ้าใครอยากฝากตัวเป็นลูกศิษย์ก็ติดต่อทักเข้าไปได้นะครับยินดีมีอาจารย์เป็นระดับนักกีฬาโอลิมปิกแบบนี้โอกาสหายากเพราะว่าคิวทองเหลือเกินนะครับวันนี้ก็ขอบคุณน้องแบมเป็นอย่างสูงขอบคุณครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
วันนี้ก็หมดเวลาของรายการเส้นทางกีฬาแล้วนะครับ ผมและทีมงานต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ
ถ้าสมมติเราคิดมากก็อย่างที่ว่าเราสร้างความทุกข์ให้กับตัวเอง ถ้าสมมติเราคิดว่า